สวัสดีครับผมหมามากมีครับวันนี้มารีวิวสินค้านะครับผมตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กมือสองหรือจำนำนะครับผมของทางร้าน ไอ ที อิเล็กทรอนิกส์ สองนะผมเครื่องนี้นะครับผมเป็นของยี่ห้อ Dell นะเป็น DELL Inspiron ห้าห้าห้าเก้า นะครับผมตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Intel Core i ห้า Generation ที่ หก นะครับผมรหัส ซี พี ยู เป็น หกสองศูนย์ศูนย์ ยู นะครับผม speed วิ่งอยู่ที่ สองจุดสาม กิกนะครับผมตัวการ์ดจอนะใช้เป็นของ AMD Radeon R ห้า M สามสามห้า นะครับตัวนี้สองจิกนะครับผมตัวการ์ดจอนะครับผมสองจิกของเป็นของ AMD ซี พี ยู เป็นของ Intel การ์ดจอเป็นของ AMD Fusion กันนะครับผมแรมใส่ไว้สี่จิกนะครับผมสบายๆเลยแล้วก็ฮาร์ดดิสก์สำหรับเก็บข้อมูลตัวนี้ ห้าร้อย จิกในตัวเครื่องมี ดี วี ดี มี Wi-Fi นะผมกล้องเว็บแคมหน้าใช้งานได้ปกตินะครับผมจอเป็น แอล อี ดี สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับของเดิมผมปริ้นป้ายมาเป็น สิบสี่ ขออภัยจริงๆนะครับตัวนี้เป็นจอ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับผมแบตเตอรี่เก็บไฟอยู่ประมาณ สาม สี่ ห้า ชั่วโมงนะครับผมแล้วแต่การใช้งานนะครับผมถ้าใช้งาน safe safe ก็อยู่ประมาณ สาม สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใช้งานเต็ม speed เต็มความนั่นนะครับผมก็จะอยู่ประมาณ สองสาม ชั่วโมงอยู่ประมาณนี้นะครับผมอุปกรณ์แถมมีเมาส์นะครับผมมีเมาส์แถมให้มีแผ่นรองเมาส์แถมให้นะผมแล้วก็มีสายชาร์จคู่ตัวเดิมๆแถมไปให้นะครับผมเรามาเริ่มดูกันเลยนะผมเริ่มจากตัว body จอนะครับผมตัว body จอนะครับผมเวลาเปิดเครื่องนะหน้าจอกางได้ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมหน้าจอกางได้ นี่นะครับผม กางได้ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผมเรามาดูหน้าจอนะครับผมตัวนี้หน้าจอ หน้าจอ แอล อี ดี สิบห้าจุดหก นิ้วใหญ่เลยนะครับผมจอใหญ่สบายๆตาเลยนะครับผมกล้องเว็บแคมนะครับผมกล้องไมค์อยู่ด้านหน้านะครับผมกล้องอยู่ตรงนี้นะครับผมไมค์อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับผมสวิตช์ power ในการเปิดเครื่องนะครับผมสวิตช์ power อยู่ตรงนี้นี่ปุ่มนี้นะครับผมปุ่ม power ในการเปิดเครื่องกดทีเดียวครั้งเดียวนะครับผมไม่ต้องกดซ้ำกดย้ำกันบ่อยๆลักษณะของปุ่มคีย์บอร์ดนะผมให้ดูลักษณะของปุ่มคีย์บอร์ดเป็นแบบนี้นะครับผมคีย์บอร์ดผม test ให้แล้วนะใช้งานได้ทุกปุ่มดีนะครับผมแล้วก็ตัว touchpad เมาส์นะใช้งานได้ปกติคลิกซ้ายคลิกขวาอยู่ในแผ่นเดียวกันเลยเป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับผมปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาอยู่ในแผ่นเดียวกันชุดตัวเลขนะครับผมของชุดตัวคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับผมมีชุดตัวเลขให้เวลาพิมพ์งานเอกสารนะที่ต้องการพิมพ์คีย์ตัวเลขบ่อยๆนะครับผมใช้ตัวเลขที่ตรงนี้ได้เลยสะดวกสบายนะผมสะดวกสบายกว่าการใช้ตัวเลขที่อยู่บนนี้นะผมเพราะว่าตัวนี้เราจะคุ้นเคยกันมากกว่านะครับผมลักษณะตัวนะครับผม body ท่อนล่างเป็นสีเทาดำนะครับผมกรอบจอสีดำนะครับผมเรามาดูฝาหลังกันนะครับผมฝาหลังนะตัวนี้สีขาวนะครับ นี่ฝาหลังสีขาวนะครับผมตัวเครื่องนะครับผมตัวเครื่องผมก็ลง Windows นะครับผมเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิต โปรแกรมพื้นฐานต่างๆก็ลงมาให้แล้วนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมโปรแกรมพื้นฐานลงมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับโปรแกรม Office เนี่ยลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม Word Excel PowerPoint พวกนี้ผมลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนโปรแกรมอินเทอร์เน็ตนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Face หรือ Line นะครับผมสามารถล็อกอิน Wi-Fi แล้วเข้า Line ได้เลยนะครับผมส่วน Face ก็สามารถเข้าได้ที่ Google Chrome หรือ Microsoft Edge ก็ได้นะครับผมเข้าไปในนั้นได้เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นระบบ Windows นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเครื่องนะปิดเครื่อง shutdown Windows แป๊บนึงครับผมแล้วเรามาดูกันว่าตัว เครื่องมี body มีอะไรกันบ้างตรงไหนนะครับผมสั่ง shutdown แป๊บนึงนะครับโอเคใช้คำสั่ง shutdown เครื่องปิดนะครับผม เดี๋ยวปิดแล้วดูหน้าจอนะครับผมตัวนี้จอนะครับผมเป็นจอด้านนะครับผมมีคราบเปื้อนบ้างนิดหน่อยตรงนี้นะครับผมโอเค นี่นะครับฝาหลังสีขาวแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับผมฝาหลังสีขาวสวยๆเลยเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดให้นะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ ฝาหลังสวยดีนะครับผมพอร์ตด้านข้างนะครับผมขออนุญาตดูก่อนนะครับผม เอ ซี adapter ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี อ่าโอเคนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น เอ ซี adapter นะครับผมช่องเสียบสายชาร์จที่รูนี้ตามมาด้วยช่องเสียบสายแลนยังมีให้นะครับผมช่องระบายอากาศนะครับผมตัวนี้นะครับผมอย่าอะไรไปปิดไปอุดไว้นะนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมสำหรับต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับทีวีที่บ้านของเราได้เลยนะครับผมเวลาดูหนังนะต่อเข้าทีวีได้เลยไม่ว่าจะเป็นทีวีสามสิบสองนิ้วสี่สิบนิ้วห้าสิบนิ้วดูได้จอใหญ่สบายๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้มาหนึ่งพอร์ตนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น เอส ดี card นะครับสำหรับเสียบ memory จากกล้องจากมือถือนะครับผมช่างกล้องช่างภาพไปถ่ายงานถ่ายวิดีโอถ่ายรูปมาต้องการเอามาตัดต่อวิดีโอตกแต่งรูปภาพก็สามารถถอด memory มาเสียบเข้าตัวนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้โปรแกรมแต่งตกแต่งรูปภาพตัดต่อวิดีโอนะครับผมด้านหน้านะครับผมสำหรับตัวนี้ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมเป็นช่องให้เสียงออกนะครับผมลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับนี่เสียงออกตรงนี้นะครับเสียงจากลำโพงในตัวนะออกตรงนี้นะครับผมนี่ นะครับผมอ่าด้านข้างด้านนี้นะครับผมขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับผมเป็น ยู เอส บี ออก ยู เอส บี แบบนี้นะครับผมตัวนี้เริ่มกันที่รูกลมๆนี้ก็เป็นแจ็คนะครับผมแจ็คหูฟังนะครับผมแล้วก็ไมค์นะครับผมอยู่ในรูเดียวกันเลยทั้งรูไมค์แล้วก็หูฟังอยู่ในรูเดียวกันนะครับผมตัวนี้สามารถต่อออกลำโพงนอกเข้าเครื่องเสียงเครื่องขยายเวลาฟังเพลงนะครับผมต้องการให้เสียงมันเพราะๆก็สามารถต่อเข้าเครื่องเสียงภายในบ้านของเราได้เลยนะครับผมตามมาด้วย ยู เอส บี นะครับผมตัวนี้ก็เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับผมให้มาสองพอร์ตด้วยกันนะเสียบเมาส์เสียบแฟลชไดรฟ์เสียบอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น ยู เอส บี นะครับผมได้เลยตัวนี้สบายๆนะครับผมด้านนี้นะครับผมก็คือ ดี วี ดี นะครับผม ดี วี ดี อ่านแผ่น write แผ่นประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครไม่ใช้ก็สามารถถอดออกได้ใส่ เอส ดี ลง Windows ใส่ เอส ดี ตรงนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นรูล็อกเครื่องนะครับผมสามารถไปซื้อสายล็อกมานะครับผมแล้วก็มาล็อกเครื่องเวลาเราไปออกบูธออกงานต่างๆนะครับผมสามารถซื้อสายล็อกมาล็อกติดกับโต๊ะกับบูธของเราไว้ได้นะครับผมกันใครมาหยิบของเราไปนะครับผมเวลาเผลอนะครับ ด้านหลังตัวนี้ประมาณนี้นะครับผมใต้ท้องเครื่องนะครับผมใต้ท้องเครื่องตัวนี้เลื่อนสไลด์ตัวนี้นะครับถอดแบตเตอรี่ออกได้นะครับผมถอดฝาหนึ่งตัวสองตัวเนาะนะครับผมหนึ่งตัวสองตัวนี้นะครับผมเปิดฝานี้มาก็สามารถอัพแรมนะครับผมใส่แรมเป็นแปดจิกได้นะครับผมหรือว่าจะถอดแรมเก่าออกนะครับผมใส่แปด สองตัวก็จะเป็นสิบหกจิกนะครับผมแล้วก็ใส่ เอส เอส ดี ได้นะครับผมสบายๆลื่นไหลดีจังเลยนะครับผมถ้าใส่เป็น เอส เอส ดี นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมใครสนใจนะใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของก็สามารถเข้ามาลองเปิด test เล่นดูได้ครับผมที่ร้าน ไอ ที อิเล็กทรอนิกส์ สอง อยู่ติดกับร้านขายจักรยานยนต์ยามาฮ่านะครับฝั่งตรงข้ามธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาอุทัยธานีนะครับผมห่างจากหอนาฬิกาประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นนะครับผมมาไม่ถูกก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า สาม สาม นะครับผมเบอร์นี้ add ไลน์นะผมส่ง location ขับรถมาจอดหน้าร้านหน้าบ้านได้เลยที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวางนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางไปที่ร้านสั่งซื้อออนไลน์กันได้เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมตัวนี้โอนเงิน แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเข้าบัญชีฟรีค่าจัดส่งให้เลยทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะอยู่ภูมิภาคไหนจังหวัดไหนนะครับผมถ้าโอนเงินเข้าบัญชีฟรีค่าจัดส่งหรือลูกค้าที่ต้องการให้ส่งแบบ ซี โอ ดี เก็บเงินปลายทางนะครับผม ซี โอ ดี เก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มสี่ร้อยบาทนะครับผมลูกค้าโอนมัดจำมาก่อนเนาะก็สี่ร้อยบาทที่เหลืออีก แปด พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปรอรับเครื่องแล้วค่อยจ่ายเงินที่ร้านที่บ้านของท่านเลย ระยะเวลาในการจะส่งทั่วประเทศส่วนใหญ่อยู่ที่ สอง วันนะครับผมส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงเลยนะครับผมส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงหรือช้าหน่อยนะครับผมจะเป็น สาม วันนะครับส่งวันนี้พรุ่งนี้ปรืนนี้ถึงนะครับผมแล้วแต่ว่าภูมิภาคเราอยู่ห่างไกลกันขนาดไหนนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็จัดไปได้เลยใครที่ยังตัดใจไม่ได้หรือว่าอยากจะลองเลือกเครื่องอื่นๆนะครับผมสามารถเข้าไปเลือกชมได้ในเพจหจกไอทีอิเล็กทรอนิกส์สองนะครับผมในในเพจนะครับผมจะมีโน้ตบุ๊กให้เลือกอีกประมาณ ยี่สิบ กว่ารุ่นนะครับผมเข้าไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับผมชอบเครื่องไหนก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้หรือที่ Facebook ส่วนตัวของผม Facebook หมากมากมีนะครับผมในเพจในเฟซเข้าไปแล้วก็สามารถทักสอบถามพูดคุยกันได้นะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมสามารถวิดีโอคอลนะผ่านเฟซผ่านไลน์หรือโทรเปิดกล้องนะครับผมมาดูเครื่องกันสดๆหน้าร้านได้เลยนะครับผมเรายินดีให้บริการนะครับผมและก็สินค้าในร้านนะครับผมมีรับประกัน สาม เดือนเต็มนะครับผมหลังจากหมดประกันไปแล้วเราก็ดูแลให้คำปรึกษาดูแลตลอดชีวิตนะครับผมตลอดอายุการใช้งานของเครื่องกันไปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เครื่องนี้ก็ขออนุญาตรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่การรีวิวเครื่องต่อไปเครื่องนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ